เงียบแท้ละมื้อนี้ แหมนี่เสียง นี่สิลาบไอ้ ได้ปลาตองมาโลหนึ่งสิลาบไอ้ปลาตอง เดี๋ยวเราสิมาลาบปลาตองกันมื้อนี้ ก่อนอื่นก็ซอยหอมซอยผักให้มันเรียบร้อยก่อน ซอยก่อน โอ้ยเหี่ย มันมีอั่นนั่นซ้ำบ่ล่ะนี่ บรรยากาศก็แฮ่งมืด โอ้ยคันหัว อืมซอยหอมไว้ก่อนบัดนี้ก็สิมีหอม ใบบักกูด หอมรวม นี่สิลาบแบบง่ายง่ายนี่กำลังซอยผัก ได้ปลาตองมาเนื้อมันที่เขาขูดเรียบร้อยแล้ว อยู่ไอ้แมคโคร ซื้อมาโลหนึ่งปลาตองเนื้อปลาตองปลาตองกายซอยหอมซอยพริกให้เรียบร้อยแล้วเราก็สิคนเที่ยเดียวนี่คือซอยหอมเรียบร้อยแล้วก็จะมีหอมหอมแล้วก็ไอ้พริกสดพริกสดนี่อันนี้ใส่ให้มันอั่นเราสิใส่พริกผงอยู่แต่ว่าเราอั่นใส่บักพริกลูกโดดอีกต่างหากซอยพริกใส่ใส่พริกพริกผงก็มีเนื้อปลาตองโลหนึ่งนี่เป็นเนื้อปลาตองอันนี้ใครอยากง่ายก็คือสำเร็จรูปซื้อได้อยู่แมคโครอันนี้ถุงห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลครึ่งกิโลมื้อนี้ซื้อมาสองถุงเพราะอยู่บ้านมักกินจะมักลาบเอาลาบคนแบบนี้แล้วก็คือหมกหมกใส่ใบตองก็สิพร้อมเครื่องปรุงพร้อมใส่พริกผงพริกผงมีพริกผงมีข้าวคั่วผู้ใดมักปลาแดกก็ใส่ปลาแดกแต่ถ้าผู้ใดบ่มักใส่ไอ้ปลาร้าก็บ่ต้องใส่นะแต่สูตรนี้สิบ่ใส่บักนาวก็คือเราบ่ใส่บักนาวเพราะว่าบ่มักส้มแซ่บคือกัน อืม ก่อนอื่นก็ ตัดเนื้อปลามันลงก่อน อันนี้คือขูดสำเร็จเรียบร้อย บ่ต้องห่วงเรื่องก้าง เพราะว่าไอ้ ถ้าเราเอามาขูดเองน่ะ บางเทื่อฟักบ่แหลก ก้างก็หลาย แต่อันนี้นี่ซื้อของแมคโครนี่ง่าย ซื้อของแมคโครก็คือเขาขูดให้เรียบร้อยเนี่ย มัน เนียนคักนี่เนื้อมันเนียน บ่ต้องห่วงก้าง เราก็ไอ้เทลงเลยเพื่อสิคน นี่ อันนี้ครึ่งครึ่งกิโล ครึ่งโลก็ อันมื้อนี้แต่ว่าก็จักสิ ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเบิดเบิ่งก่อนว่ามันน้อยมันหลายบ่ ถ้ามันไอ้ บ่หลายก็สิได้เฮ็ดเบิดโลหนึ่งแต่ปกติก็เฮ็ดเที่ยเดียวล่ะซื้อมา โลหนึ่ง ถ้าเราไปซื้ออยู่ข้างนอกหรือว่าซื้อโตมันเองน่ะ แต่ปลามันสดสดก็คือโลละแปดสิบ ส่วนเราสิมาขูดมาฟัก แนะนำว่าให้ซื้อแบบนี้ ง่ายกว่า สะดวกสบายพร้อม แล้วก็บ่ต้องห่วงว่า ก้างมันจะบ่แหลกบ่หยังอันนี้ เดี๋ยวกำลังรีดอยู่ นี่เห็นเนื้อปลาเนียนดีตะนาย อันนี้คือครึ่งครึ่งกิโล เดี๋ยวเอาเอาคนลงให้เรียบร้อยก่อน ตัดเนื้อปลาลงเรียบเที่ยเดียว แล้วเราค่อยปรุงบัดนี้ สูตรนี้ง่าย ประเภทผู้ใดว่าย้านบ่เหนียวนี่ เหนียวดี บ่ต้องไปใส่ตำครกตำหยังให้มันยุ่งยากเลย สิบอกวิธีที่แบบ มันเหนียวดี บางคนเฮ็ดบ่เป็นไปใส่น้ำหลายหลายบัดนี้ ไปใส่น้ำแล้วไปไอ้คั่ว คั่วไปรวนที่บ้านเราเอิ้นรวนเนาะ เนื้อมันสิ บ่แน่น นี่เราบ่ต้อง อันนี้คือลาบลาบดิบก่อน คนคนเครื่องปรุงอิหยังให้มันเรียบร้อย แล้วเราก็ค่อยไปหมก ตอนลาบน่ะลาบดิบ แต่บ่กินดิบ เดี๋ยว ก่อนอื่นรีด รีดเนื้อมันออกก่อน นี่ มื้อนี้คุณสามีบอกว่าอยากกินว่าซั้นจัดให้ ก็เลยไปได้พอดีเหลือสองถุงสุดท้าย สิโชคดีส่ำใด แต่ปกติถ้าบ่เอา ถ้าบ่มีเนื้อปลาตองก็เอาไอ้ปลานวลจันทร์ที่เขาขูดไว้คือกัน นี่ ก็สิได้แล้วโลหนึ่งประมาณนี้ ประมาณนี้ สิบอกสูตรวิธีที่เฮ็ดก็คือ ที่มันเหนียวนี่ก็คือใส่น้ำมันหมู ใส่น้ำมันหมูเพื่อหยังติ เวลาเราคนน่ะมันจะบ่เหนียวบ่ติดกัน แต่ว่า ปลาตองก็ยังจับกันอยู่ แต่พูดถึงว่าใส่บ่ให้มันติดมือเรา เวลาเราคน อันนี้ก็จะเป็นไอ้พริกผง ใส่พริกผงบัดนี้ อยากเผ็ดหลายก็ใส่หลาย อันนี้บ่มีแนวตวงแนวหยังก็คือกะ กะด้วยความแบบว่าเฮ็ดประจำนี่ บักพริกสิบบาท ประมาณว่าถุงหนึ่งละสิบบาทใส่เบิดเลย พริกผง แล้วก็สิใส่ อันนี้ บักพริกหั่นไว้หั่นลูกโดดเนาะ บัดนี้เราก็สิใส่ข้าวคั่ว เดี๋ยวนะ ข้าวคั่วเดี๋ยวไปหาบ่วงแป๊บหนึ่งถ่าอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหาบ่วงก่อน <coughs> บ่ต้องไป บ่ต้องไปใส่ ไอ้แนวตวงแนวหยังเลยก็คือกะเอา นี่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็กะอันนี้ข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วสิให้เบิ่ง วิธีการ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วประมาณจักสามช้อน สามช้อนช้อนประมาณนี้พูนๆ สามบ่วงล่ะบ้านเราเอิ้นบ่วง นี่คือข้าวคั่ว พริกผงเราใส่ไปแล้วประมาณ ประมาณสิบบาทสามบ่วงเท่ากัน บัดนี้ขาดบ่ได้ก็คือตัวนี้แนวแซ่บ เสี่ยงใส่ก่อน ใส่หลายแซ่บหลาย นะ อันนี้คือสูตร สูตรกะเอา บัดนี้ก็น้ำปลา ใส่น้ำปลา น้ำปลาประมาณสองช้อน เพราะว่าเราสิ ใส่ปลาร้านำเพราะว่า เราใส่น้ำปลาแค่สองบ่วงพอ สองช้อนนี่ บัดนี้ก็สิใส่ปลาร้า อันนี้ปลาร้าแม่เหรียญ น้ำปลาสอง ปลาร้าสอง หอมห่วยๆ หอมห่วยๆเลย มื้อนี้ขาดอย่างเดียวก็คือ อั่น ข่า ข่าอ่อนบ่ได้ อั่น อันนั้นมาใส่ ที่เหลือบัดนี้ เราก็ใส่ใบบักกูด ใบบักกูดใส่ลงไป หอมรวม หอมเปรย์หอมป้อมหอมบั่วใส่ไป ปกติสิใส่หอมหัวแดงนำแต่ว่ามื้อนี้บ่มีหอมหัวแดง เบิดพอดี นี่คือ สูตรแล้วบัดนี้เหลือแต่ขยำบัดนี้ เราสิใส่ มื้อนี้บ่ได้เอาถุงมือมานำ คนเลยบัดนี้ เราบ่ต้องไปใส่ช้อน